สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้เรื่องรักออนไลน์ by Manny ค่ะ แล้วก็ในช่วงของรอบรู้เรื่องรักออนไลน์วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเตรียมตัวออกเดทค่ะ ว่าออกเดทยังไงนะคะ ให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งนี่นะคะ เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนนะคะ จะต้องชอบตอนนี้แน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าที่โฟหยิบยกหัวข้อนี้มาพูดเพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะคะ ก็คือเขียนเข้ามาถามนะคะ มาปรึกษาเรื่องของการออกเดทนะคะ บางก็กลัวนะคะ บางก็แบบกังวลเรื่องภาษาบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลย ทำให้ไม่กล้าออกเดทนะคะ น้องๆก็เลยถามเข้ามาเยอะนะคะโฟก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะหยิบยกหัวข้อนี้มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ไม่มีสคริปต์นะคะ <laughs> คือ พูดสดเลยนะคะ ก็โฟจะเล่านะคะ ให้ฟังนะคะในเรื่องของการออกเดทนั้นนะคะว่าคือ อยากให้น้องๆหลายๆคนนะคะ คืออย่างแรกเลยก็คือเปิดใจ นะคะ เพราะว่าในการหาคู่ออนไลน์นะคะ ในการหาคู่ผ่านเว็บไซต์นั้นนะคะ คือถ้าเราไม่เปิดโอกาสในการออกเดทเนี่ย เราจะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ น้อยลงนะคะ เป็นการปิดโอกาสตัวเองนะคะ โฟจะเรียกนะคะ การออกเดทนี้ว่านะคะ study case ก็คือซ้อมออกเดทนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะมีโอกาสนะคะได้พบปะนะคะกับหนุ่มฝรั่งนะคะ แล้วนะคะเรานะคะไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยไปออกเดทนะคะ ไปเจอตัวจริงเราจะไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าคือคนนั้นเป็นยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะในการในการเตรียมออกเดทคือออกเดทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะก็คือ first impression ก็คือสร้างความประทับใจในครั้งแรกนะคะ แต่ในการออกเดทนั้นนะคะ ในการเลือกคนที่จะออกเดทนะคะ พี่โฟบอกก่อนว่านะคะหนึ่งคือให้เลือกออกเดทคนที่เขามาหาเราโดยตรง ก็คือเหมือนประมาณว่าหลังจากที่แชทกันมาอาจจะ คือในในระยะเวลาที่การในการแชทนั้นนะคะ มันมัน fix ไม่ได้นะคะว่าจะต้องแชทนานเท่าไหร่ถึงจะออกเดทถึงจะถึงจะเหมาะสมที่จะออกเดท อันนี้พี่โฟบอกได้เลยคือจากประสบการณ์จริงนะคะ เหมือนตัวพี่โฟเองเนี่ยนะคะ มีเหตุการณ์ก็คือ มีคนที่ก็คือที่แชทคุยมานานนะคะ ก็คือห้าเดือนหกเดือนสามเดือนก็ว่าไปนะคะ ออกเดท นะคะ อ่าแล้วนะคะคนที่ คนที่ใช่จริงๆเนี่ยนะคะ ก็คือแพทริกเนี่ยนะคะ ก็คือคุยกันแค่สองสัปดาห์นะคะ พี่โฟก็เปิดใจออกเดทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในในเรื่องเวลาเราไม่ต้องไป fix เราไม่ต้องไปกังวลหนึ่งสิ่งสิ่งที่ที่ที่ให้เรา ช่วยในการตัดสินใจคือหนึ่งคนคนนั้นก็คือมาหาเราโดยตรงคือ เขาให้เราไปรับที่สนามบินก็คือคนนี้มาหาเราโดยตรงไม่ใช่แบบว่ามาแบบคือ plan ที่จะมา เมืองไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ คือมามาถึงแล้วค่อยติดต่อเราหมายว่าเออเออคุณว่างไหมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ว่าก็คืออันนี้คือ just in case นะคะแต่ว่าคือถ้าเป็นเคสที่เหมือนประมาณว่าคือเขาตั้งใจบินมาหาเราโดยตรงเนี่ยนะคะเป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะแบบคือมี potential มากที่สุดก็คือเหมือนประมาณว่าหนึ่งคือเขาลงทุนบินมาหาคุณโดยตรงนะคะให้คุณไปรับที่สนามบิน นะคะแล้วก็การสร้างการสร้าง first impression ก็คือยังไงก็คือหนึ่งคือในเรื่องของคือตรงต่อเวลานะคะคือฝรั่งเนี่ยเรื่องเวลาเป็นอะไรที่สำคัญมากคือเวลาที่เขานัดคือคุณต้องตรงเวลาหรือไปก่อนเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะหรือว่าครึ่งชั่วโมงเป็นการเตรียมตัวสองก็คือในเรื่องของอ่าอย่างสมมติว่าเราไปเจอเขาอันนี้พี่โฟพูดในเคสที่เหมือนประมาณว่าฝรั่งบินมาหาเราโดยตรงนะแล้วเราไปเจอเขาที่สนามบินนะคะสิ่งที่เราควรจะทำก็คือหนึ่งคุณมีของติดไม้ติดมือไปฝากไปต้อนรับอะไรโอ้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเหมือนประมาณว่าเป็นของแพงอะไรอย่างนี้นะเหมือนประมาณว่าหนึ่งถ้าเราคบคุยกันมาในสักระยะหนึ่งดูแล้วว่าเอ้ยแบบนะคนคนนี้คือซีเรียสกับเรานะคะคบกันมาในระยะหนึ่งคุยกันมาอ่ะสามสี่เดือนก็ว่าไปนะคะอย่างน้อยเราก็มีดอกไม้ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่โฟนะเมื่อก่อนโฟก็จะมีแบบคือช่อดอกไม้เล็กๆอ่ะเป็นดอกไม้สีขาวคือมิตรภาพก่อนนะคะสมมติว่ายังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนอะไรเงี้ยคือเออเหมือนมาลองเดทกันอะไรเงี้ยพี่โฟก็จะมีดอกไม้นะคะไปไปมอบให้เขานะคะแล้วฝรั่งเองเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นธรรมเนียมนะแต่มันไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเหมือนประมาณว่าถ้าเขามาเจอเรานะคะฝรั่งเขาก็จะมีของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมาฝากซึ่งอันนี้เขาเรียกว่ามันมันเป็นการสร้างความประทับใจในครั้งแรกนะคะก็หนึ่งตรงต่อเวลาสองนะคะก็อาจจะมีของฝากเล็กๆน้อยๆแล้วหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพวงมาลงพวงมาลัยบางคนเขาก็มีนะมาคล้องคอให้อะไรเงี้ยก็มีตามธรรมเนียมปกตินะคะแล้วก็สามก็คือเรื่องของการนะคะ แน่นอนแหละเรื่องของลุคเรื่องของการแต่งตัวนะคะบอกไว้เลยนะคะว่า dress for success ก็คือเหมือนประมาณว่าคือเราต้อง แต่งตัวนะคะให้ดูดีนะคะแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ยออกไปแนวแบบว่าคือเซ็กซี่แต่งหน้าแบบจัดเต็มอะไรเงี้ยคือก็เอาแค่พองามคือแต่งตัวให้เราลุคดูดีถ้าอยากเป็นสไตล์ของพี่โฟพี่โฟจะชอบใส่แบบเหมือนประมาณว่านี่แหละประมาณเนี้ยจะเป็นคนที่ชอบใส่ปิดไงถ้าปิดบนก็อ่าข้างล่างอาจจะมีเซ็กซี่เล็กน้อยนะคะแต่ว่าคือไม่ต้องไปเน้นแบบคือเซ็กซี่มากนะคะเอาแค่เหมือนประมาณว่าให้หนุ่มๆได้จินตนาการอะเวลาเจอเราครั้งแรกเนี้ยเหมือนประมาณว่าอุ๊ยได้จินตนาการรูปรูปรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่แบบเหมือนเป็นการอย่างน้อยเนาะเรื่องของการลุคเรื่องลุคเรื่องของการ อ่า แต่งเนื้อแต่งตัวก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วทีนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยแล้วมามาเดทแล้วจะไปไหนจะพาไปไหนอะไรยังไงนะคะ อ่าพี่อย่างหนึ่งนะคะที่โฟอยากแนะนำเลยคือว่าถ้าเราออกเดทกับหนุ่ม ทุกคนจะกังวลเรื่องภาษานะคะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะถ้าเป็นพี่โฟนะพี่โฟแนะนำว่า คือการเดทครั้งแรกก็คือให้เราคือไปคนเดียว บางคนบอกหุยไปคนเดียวกลัวพี่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องกลัวค่ะ แต่ก่อนเดทอะเราก็ต้องดูเราก็ต้องมีการสกรีนอยู่แล้วว่าผู้ชายที่เราเดทคือก็ไม่ใช่ไปเดทแบบโอ้ยพวกกะโหลกกะลาปลากระป๋อง คือตรงนั้นเราก็ต้องดูไว้ก่อนว่าเออคนนี้ดูดีนะ แล้วออกเดทคือการสร้างความประทับใจคือหนึ่งเขามาหาเราเขามาเดทเรานะคะ บางคนนะคะพี่โฟไม่แนะนำให้เราพาเพื่อนไปด้วยในเดทแรกหมายถึงว่าในวันแรกที่เจอนะคะ คือเขาอยากมาเจอเรานะคะ ตัวต่อตัวนะคะ อยากมาอยากมาเดทเราไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่มาเดทเพื่อนเรานะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างความประทับใจคือว่าหนึ่งคือไปคนเดียวนะแต่ในการเดทสถานที่อะไรต่างๆ คือตรงนี้เราก็ดูนะคะว่าอ่ะอย่างก็แค่ไปทานข้าวนะคะ ไปเดินช้อปปิ้งไปแล้วแม้กระทั่งเขาคือนัดอาจจะไปดื่มกาแฟกาแฟกัน คือตรงนี้มันเดทมันไม่จำเป็นต้องหูเต็ม steam คืออุ้ยเขาต้องพาไปโรงแรมห้าดาวเลย อันนั้นมันก็ just in case มันก็แล้วแต่สไตล์ของชายหนุ่มแต่ละคนนะคะ แต่ว่าคือสิ่งที่พี่โฟแนะนำก็คือว่าเราไปคนเดียว คือไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคือฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยคือเขา ไม่กล้าที่จะทำอะไรเราหรอก เราก็ไปในที่ที่มันแบบ นะมีผู้คนพลุกพล่านอ่ะอยากไปเดินห้างอ่ะพารากอนพารากอนเอาวะก็ว่าไปไปแถวแม่น้ำเจ้าพระยาล่องเรือดินเนอร์นู่นนั่นนี่นะคะ คือตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็คือไปคนเดียว แต่พอในเมื่อวันที่สอง สาม สี่ ถ้าเรายังไม่ได้ตกลงเป็นเป็นฟงเป็นแฟนกันก็อาจจะแบบเออพาเพื่อนไปสมมติว่าอ่ะเราอยากพาเขาไปเที่ยวผับอยากพาเขาไป อ่าดูอย่างเคสฝรั่งที่ไม่เคยมาเมืองไทยเขาก็อยากไปผับไปอะไรแถวสุขุมวิทก็ไม่น่าเกลียดค่ะ เราก็พาเพื่อนไปแล้วก็ขอแบบว่าวิคุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันพาเพื่อนไปไปกันหลาย ๆ คนสนุกดีเนาะอะไรเงี้ยคุณจะว่าอะไรไหมคุณจะรังเกียจเพื่อนฉันไหมตรงเนี้ยเราก็ได้เป็นการทดสอบใจด้วยว่าเอ้ยหนุ่มคนนี้นะเอาเพื่อนเอาฝูงหรือเปล่านะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยตอนนี้ทีเนี้ยอุ้ยไม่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 แบบไม่นะอะไรนู่นนั่นนี่ ถ้าอย่างนี้เราก็ดูแล้วว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ละอะไรเงี้ยคือรังเกียจเพื่อนฉันอะไรเงี้ยแต่อย่างว่าคือถ้าเราไปครั้งแรกก็คือไปคนเดียวเถอะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เปิดใจพอวันที่สอง สาม สี่ก็ดูตามเคสค่ะว่าเออถ้ายังไม่ได้คบกันขึ้นไปเป็นแฟนเราไม่มั่นใจไม่เชื่อใจเขาเราก็อาจจะพาเพื่อนไปด้วยนะคะ เป็นอ่าเป็นเพื่อนเป็นตัวกันอะไรเงี้ยก็พาเพื่อนไปได้ในวันที่สองที่สามก็ถือว่าไม่น่าเกลียดค่ะ นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ แล้วสิ่งที่จะสร้างความประทับใจก็คือเป็นตัวของตัวเอง เรื่องภาษาอังกฤษไม่ต้องกังวลค่ะ คนเราอ่ะคือแรกๆคือเราพูดภาษาไม่ได้แต่ คือเขาเรียกว่าอะไรพอพอแล้วมาเจอกัน คนเราได้มาเจอกันนะคะ เจอกัน ตัวต่อตัวนะคะ ได้เห็นหน้าท่าทางเราใช้ body language ในการคุย ยิ้มหัวเราะนะคะ สร้างความสนุกสนานคือพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็ใช้ภาษาไม้ภาษามือในการแปลมันก็แบบ คือทุกคนมันจะสื่อออกมาความจริงใจอ่ะความมันจะสัมผัสได้ feeling มันจะสัมผัสได้จากสายตาค่ะ คนเราเจอกันเรื่องภาษามันเป็นเรื่องของการฝึกฝน คุณต้องซ้อมออกเดทบ่อยๆแบบนี้แหละค่ะ คุณถึงจะเก่งภาษา นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเอาไว้ยังไงเดี๋ยวเรื่องนี้พี่โฟจะมาเล่าต่อในประสบการณ์นะคะในช่วงของ My Love My Story ให้ฟังนะคะประสบการณ์การออกเดทออกเดทออกเดทยังไงให้เก่งภาษาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตาม subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอดีๆนี้ให้สำหรับคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ